สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ <coughs> วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระนะพระหล่อยอดนิยมนะเพื่อนสมาชิก ราคาก็ไม่สูงมากนะแต่ว่าเป็นเป็นพระหล่อ ยอดนิยม ราคาก็ไม่ไม่สูงมากที่เขาเล่นกันแต่ว่าพุทธคุณเนี่ยคงกระพันชาตรีนะ ที่ ที่เขาชอบที่เขาเล่นกันนะนะ พุทธคุณเนี่ยคงกระพันชาตรีโดยเฉพาะพระ พระยอดธงอะนะเนี่ย ของพระใหญ่มหาองค์เนี้ย <coughs> แท้แน่นอนนะแต่ว่าที่คลาสสิกที่หายากเพราะว่า ตรงช่องแขนรักแร้ท่านเนี่ย มี เม็ดพระธาตุขึ้นมา ก็คือเม็ดหินนะหิน <laughs> หินแต่ว่าท่านมายังไง แบบนี้ไม่ได้จงใจเพื่อให้เกิดขึ้นนะเพื่อนสมาชิก พระยอดธงอายุก็สามสมัยอยุธยาเลยนะ <coughs> สามถึงสี่ร้อยปีนะ อาจจะไปตกอาจจะฝังหรืออาจจะไปหลุดอยู่ในที่ใดที่หนึ่งนะหลังจากผ่านศึกมาเนี่ย แล้วก็ หินเข้าไปด้านไหนดันจนแขนท่านเนี่ยแตกออกไป จึงปรากฏว่ามีเม็ดพระธาตุฝังอยู่ด้านในเนี่ย เพื่อนสมาชิกแล้วก็มีเรียกว่ามีไข เนื้อตะกั่วเนื้อชินเนื้อเหล็กเนี่ยจะต้องมีไข เรียกว่าลาลาไข ลาพระเนื้อโลหะต้องมี ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี่ย คลาสสิกมากนะ ส่วนวัดท่ากระดานองค์นี้โอ้โหแท้ตาเปล่าแท้ยันโลกแตกนะ ท่านไปเปิดดูได้เทียบเคียงได้นะ เอาพระของพระมหาองค์เนี้ย <coughs> ไปเปิดดูในในโซเชียลในเน็ตใน Google ได้เหมือนกันเลยนะ แท้ยันโลกแตกองค์เนี้ย เนี่ยก็แท้ยันโลกแตกสวยงามไหมเพื่อนสมาชิกเอาดูใกล้ๆดูด้วยใจเป็นธรรม ว่า พระสององค์เนี้ยสวยหรือไม่สวย นะ แค่นี้พอนะ พอแล้วก็หยุดดราม่าได้เลยนะไอ้คนที่ ดูช่องมหาส่องพระบ้าน <coughs> พ่อใหญ่มหาเป็นแอดมินช่องนี้แล้วก็ไม่ได้เปิดขายพระนะ เอาง่ายๆไม่ต้องไป โลกสวยขายนั่นแหละ บางคนบอกเช่าพระเช่าพระ โลกสวยพวกนี้ นะไอ้พวกพุทธพาณิชย์เนี่ยนะ ห้ามพูดว่าขาย ต้องพูดว่าเช่า <laughs> คือถ้าใจคุณไม่ดีอะนะ คุณจะประดิษฐ์ประดอยวาทกรรมขึ้นมายังไง คือมันก็ไม่ผ่านนะนะ เพราะใจคุณมัน ละโมบโลภมาก ใจคุณมัน มาทาง นี้อยู่แล้ว มันบ่งบอกได้นะไม่ต้องโลกสวยไม่ต้องใช้คำว่า ซื้อดิ อย่าใช้คำว่าขายดิ ต้องคำว่าเช่าหรือปล่อยนะ ดูเขาพูดนะ <coughs> ดังนั้นพ่อใหญ่มหา พูดตรงเลยนะก็คือซื้อนั่นแหละ นะก็คือซื้อก็คือขายนั่นแหละนะ ทีนี้ท่านช่องพระยมหาเนี่ย บอกแล้วว่าจะเป็นพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ที่เอามาลงเนี่ยแท้หมดนะ แต่ว่าแท้ของพระยมหานะอาจจะไม่แท้ของท่าน หรืออาจจะ <coughs> แท้ของท่านไม่แท้ของพระยมหา อันนี้พูดอยู่เสมอนะ ส่วนพุทธคุณประสบการณ์เนี่ยโอ้โหพระยอดธงเนี่ย ธง ธงชัย เฉลิมพลนะ ที่ทหารทุกเหล่าทัพเขามีอ่ะ ด้านใน ด้านใน ที่เป็นมุมบนของธงอ่ะ จะมี <coughs> จะมีพระยอดธงอยู่นะเพื่อนสมาชิก พระยอดธงที่หล่อ ที่หล่อจากเกศ <coughs> พระเกศของพระเจ้าแผ่นดิน นะ เป็นส่วนผสม แล้วก็จะทำพิธีบรรจุ <coughs> ในเสา ยอดธง ที่มีธงชัยประจำทัพเหล่าทัพต่างๆนั่นแหละ เรียกว่า พระยอดธง ธงชัยเฉลิมพล ขลังและศักดิ์สิทธิ์นะ <coughs> ทหารออกรบเนี่ย ทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ถอยอะไรก็ถอยได้แต่ห้ามทิ้งธง นะต้องแบกธงต้องรักษาธง นะรักษาธงจนถึงนาทีสุดท้ายนะ <coughs> แบบนั้น นะครับ เพื่อนๆดูสีสันเป็นไงครับ สวยนะครับพอมาดูวัดท่ากระดานเป็นไงนะวัดท่ากระดานโอ้โห ล้อสมัยทวารวดีนะพันกว่าปีนะ ถ้าล้อสมัยทวารวดีก็คือคิ้วดกคิ้วดกตาโตจมูกบานริมฝีปากหนานะ ถ้าพระในสมัยทวารวดีนะคิ้วดก ตาโต จมูกบานริมฝีปากหนาเนี่ยอันนี้ใช่เลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย <coughs> นะ งดงาม แล้วก็มาดูด้านหลังเห็นไหมเนี่ยดูดูด้านหลัง สององค์เนี่ยถ้าคนไหนที่มีใจเป็นธรรมดูพระแท้ในแท้เลยนะแท้เลย เนี่ยเพื่อนๆดู เห็นไหม เนี่ยดูด้านหลังเนี่ย งดงามนะ แต่มีคนมาขอเช่าพ่อใหญ่มหาตามสื่อนี่แหละ เขาให้ราคาไม่แพงนะ ให้ราคา ราคาไม่แพงนะ แสนไปปลายนะ แสนไปปลาย แต่ คือเราเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะ <coughs> แสนเดียวเดือนเดียวเราก็ได้นะ อย่างเงี้ย มันแบบราคามันแบบไม่สูง เพราะเหตุใดพ่อใหญ่มหาก็ไม่รู้นะ เป็นเป็นตลาดล่างอ่ะเป็นการซื้อขายตลาดล่าง ทั่วไปที่เขาวาง วางอยู่ตาม <coughs> ที่ที่ขายตามตามห้างนะ ตามห้างตามบิ๊กซีโลตัสนะเรียกว่าตลาดล่างเหมือนกันนะ พวกแผงพระทั่วไปก็เหมือนกัน แต่ถ้าตลาดบน <coughs> หรือระดับกลางนะก็บนห้างใหญ่ๆนั่นแหละที่เราทราบ นะ แต่ว่า พุทธคุณเนี่ย เพื่อนสมาชิกลองลองดูนะถ้าเรามีพระแท้ ไม่ว่าพระอะไรอยู่มันแบบอุ่นใจสบายใจ <coughs> บ่งบอกถึงความข้างในตัวตนเรานะ นี่คือด้านหลังเห็นไหม เราไปดูใกล้ๆอ่ะกล้องส่องขยายก่อนนะ เป็นยังไงเพื่อนสมาชิกนี่นะ ดู ดูรู้เลยพระแท้เนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกอย่างเงี้ยสององค์นี่มาประกบกันเนี่ย รู้เลยว่าแท้เดี๋ยวเราไปดูกล้องขยายนะ ดูพระท่ากระดานก่อนนะเป็นยังไง <coughs> พระท่ากระดานนี่ นิยมกันนะเพื่อนสมาชิกในหนังสือในโซเชียลใน ที่ต่างๆเขาก็นิยม เนี่ยดูหน้าเห็นไหมครับ ทองคำเปลวนี่ก็ จากเหลืองก็เป็นแดงแล้วนะมันบ่งบอกถึงอะไรก็บ่งบอกถึงว่านานไงครับนาน นานมากจึงกลายเป็นสี สีแดงนะเนี่ย <coughs> เพื่อนสมาชิกดู ดูหน้าไหมเนี่ยคิ้วดก ตาโต จมูกบานริมฝีปากหนาเนี่ยเนี่ยของแท้แล้วก็ลงลงทอง ทองคำ เปลวไว้นะ เพื่อนๆดูดูผิวผิวเขานะ ไม่ต่างกันกับเนี่ยพระยอดธงเห็นไหมครับเนี่ยพระยอดธง ดูผิวเขานะ เนี่ย ลา เรียกว่าลาหรือว่าไขไข ถ้าหากเป็นพระเนื้อผง พระเนื้อดินพระเนื้อผงเรียกว่าลา ถ้าหากว่าเป็นพระชินเรียกว่าไข <coughs> เนี่ยอย่างนี้นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนะเพื่อนสมาชิกเนื้อพระเห็นไหมครับ เป็นเนื้อตะกั่วแหละแต่ว่าเวลานานไง เวลานานเป็นร้อยปีอย่างเงี้ย ดินฟ้าอากาศเขาก็เปลี่ยนกัดเซาะ เปลี่ยนกัดเซาะอยู่อย่างเงี้ยนะแล้วก็มาดู พระท่ากระดานต่อนะนี่อย่างนี้นะ <coughs> เราเราดูลองดูใกล้ๆดูนะเพื่อนสมาชิกนะ ดูใกล้ๆเนี่ยด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับด้านหลัง พระท่ากระดานเนี่ยด้านหลังก็ต้องมีรอยนะเรียกว่าเป็นหลุมดวงจันทร์นะ หลุมอุกาบาตเลยเนี่ยต้องมี นะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูแบบใกล้ๆกัน ดูเนื้อเหล็กเห็นไหมเพื่อนสมาชิก นี่ขยายสิบเท่าแล้วนะ สิบเท่าของการส่องพระนะนะ ทองคำเปลวเหลืองเนี่ย ติดในเนื้อเนื้อเหล็กเนื้อตะกั่วได้ยังไงเพื่อนสมาชิกงงมากเลยนะ แล้วติดก็ติดนานด้วยนะติดจนแบบเป็นหนึ่งเดียวกับเนื้อพระไปเพื่อนๆดู ดูเกศท่านนะ เห็นไหมครับเนี่ย ติดจนแบบ ทองคำเปลวเนี่ย <coughs> เป็นเนื้อ เป็นเนื้อเดียวกันกับโลหะไปแล้วเนี่ยอย่างนี้นะครับ เนี่ยตามร่องเห็นไหมครับเนี่ยตามร่องตามจุดเราจะเห็นแบบ คราบไขขาวๆอย่างเงี้ยติด <coughs> ดูแบบงามมากนะ งามและคลาสสิกมาก เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูทองคำเปลวเอาดูใกล้ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ต้องเหลืองสุกแต่ว่านี่เขาแดงแล้วนะ เหลืองสุกบางส่วนแต่ว่าแดงก็มีแดงเลยนะเนี่ย ถ้าแดงก็บ่งบอกถึงความนี่แหละความเก่า ความเก่า อายุถึง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู ดูเนื้อท่านเห็นไหม <coughs> เหมือนเนื้อคนแก่นะเนี่ยเหี่ยวย่นพระเป็นร้อยปีเนี่ยนะ ยังไงเขาก็ไม่ไม่เรียบตึงแน่นอน ร้อยปีสองร้อยปีอย่างเงี้ย เขาจะต้องมีร่องรอยการหด การหดการเหี่ยวนะอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมเพื่อนสมาชิก เราดูเนี่ยตามร่องตามหลืบเห็นไหมครับ ดูเหล็กนะ ตรงสั้นตรงลึก ตรงหลุม ทุกจุดมันมองมัน มันสบายตาเอาง่ายๆนะเพื่อนสมาชิก <coughs> มองแล้วมันสบายตามันแบบไม่ขัดตา มองแล้วมันรู้เลยว่านี่แท้แน่นอนอย่างนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ย งดงาม เนี่ยงดงาม ดู ดูด้านหลังกัน เนี่ยด้านหลังเพื่อนสมาชิกดูดูเนื้อ เนื้อเหล็กนะเนี่ยเนื้อเหล็ก เนี่ย เรียกว่าบ่อ บ่อน้ำตาหรือว่าหลุมอุกกาบาตเนี่ย ความเป็นธรรมชาติเขานะ <coughs> หายากนะครับที่เป็นอย่างนี้นี่คือด้านหลัง พอมาดูใกล้ๆของ องค์ยอดธงนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูพระพัก อันนี้หนักเลยนะดูพระพักเนื้อตะกั่วนี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับดูเนื้อตะกั่วเขานะ พระสามร้อยปีต้องอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก เนี่ยความงาม ดูไข่เขาสิเพื่อนสมาชิก เห็นดูไข่เขา โอ้งาม งามมากนะ ดูแล้วนี่ ไม่อยาก ไม่อยากวางเวลาส่องพระนะ เนี่ยคาบไข คาบไขพระกุพระเก่า ตั้งติดอยู่ในองค์พระนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูดูสิครับดูความงาม หาคำมาบรรยายไม่ได้นะนี่ ดูความงามของท่านนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เม็ดพระธาตุเห็นไหมครับนะ <coughs> เป็นเป็นหินนั่นแหละครับ เป็นหินแล้วก็ดัน เข้ามา จนทำให้แขนตรงนี้หลุดออกไปนะ ดูแล้วนี่โอ้โหแบบยิ่งเพิ่มความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ พระยอดธงนี่เหมาะสำหรับ ทหารตำรวจนะ หรือว่าผู้รักษาความปลอดภัยทุก คือสรุปที่ทำงานกลางคืนนะนะ หรือคนขับรถแท็กซี่หรือว่าทำงานเกี่ยวกับขนส่งกลางคืนนะท่านต้องมีนะพระยอดธงเนี่ย นะ พระยอดธงท่านต้องมี ป้องกันรักษา ชีวิตนะ เหมือน <coughs> ตึก ตึกตรวจเงินแผ่นดินถล่มนะ ผู้หญิงคนหนึ่ง <coughs> สามีตายนะแต่ตัวเขาไม่ตาย ตัวเขาแค่ ขา ขาก็ไม่หักนะ แต่อยู่ในที่เดียวกันแต่สามีโดนเต็มๆตาย คอเขานะมี หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะ พิมพ์สองสี่ เก้าเกตนะ สองสี่เก้าเกตเลยพิมพ์แต่ว่าแท้ไม่แท้ไม่รู้แต่ว่าที่คอเขาอ่ะมีหลวงปู่ทวดเห็นไหมเพื่อนสมาชิก ประสบการณ์หลวงปู่ทวดนี่โอ้มหัศจรรย์นะ ขอให้มีเถอะครับ <coughs> เราอย่าเรียกว่าเจเลยนะ พระหลวงปู่ทวดเนี่ยไม่ว่าจะออกจากวัดไหนนะไม่เจนะเพื่อนสมาชิก ไอ้ที่เขาเจแท้เพราะว่าท่านเอาไปขาย <coughs> ท่านเอาไปขายให้พวกซื้อพระ เขาไม่ได้เอาพระพวกนี้ เขาไม่ได้ขาย พระออกตลาดอย่างนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้รับเช่าพระลักษณะนี้ เขาก็เรียกว่าเจ๊ แต่พระหลวงปู่ทวด ที่คอท่านเนี่ยออกทุกวัดนะ วัดที่เขาออกแท้แล้ว นั่นคือแท้ ป้องกันได้หมดนะ ท่านสบายใจได้นะ คนที่มีหลวงปู่ทวดที่คอเนี่ย โอ้โห สุดยอด นะ <coughs> เป็นข่าวใหญ่เลยนะ รอดตาย สามีตายแต่ว่าตัวนางไม่ตายนะ ภรรยาไม่ตาย เพราะว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ย พระเนี่ยอยู่บนหิ้ง แฟนนะ ตัวเมียนะ บอกให้สามีไปเอาพระมาคล้องคอ แต่พระแต่แฟนลงบันไดไปแล้ว ตัวภรรยาก็เลยไปหยิบมาคล้องคอเอง แล้วก็ไปทำงานตึกสกง ตึกสตงถล่ม สามีตายคนตายเป็นร้อย แต่นางอ่ะไม่ตายนะ ทับที่ขาได้รับบาดเจ็บ กับที่ไหล่แค่นั้นเอง มหัศจรรย์มากนะ เพื่อนสมาชิก <coughs> นี่คือพระยอดธงเห็นไหมครับ ด้านหลัง นี่ที่เป็นหินนี่ก็คือมหัศจรรย์นะ <coughs> ผู้ที่ทำงานกลางคืนสมควรมีนะ พระยอดธงเพื่อนๆดูไข่เห็นไหมครับ เนี่ยไข่พระกุพระเก่า ไข่พระเนื้อชิ้นต้องมี ถ้าเป็นร้อยปีต้องมีต้องเกิดขึ้นนะ ลักษณะอย่างนี้นะ ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกท่าน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ